สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์นะคะ ชื่อจริงชื่อลิวาอามบารัตนะค่ะ ธุรกิจก็ชื่อฟองดูว์ บันนี่ค่ะ ธุรกิจหนูทำเกี่ยวกับชุดกระต่ายค่ะ เป็นชุดสำหรับใส่จูงออกไปเดินเล่นข้างนอกค่ะ จุดเริ่มต้นของหนูก็คือตอนแรกเลยคือหนูอยากได้สายจูงมาให้น้องแบบออกไปวิ่งข้างนอก แต่ว่าทีนี้พอไปดูตามเน็ตแล้วก็ไปดูตามร้านคือแบบมันไม่ถูกใจค่ะ แล้วก็พอมันเป็นสายจูงอย่างเดียวไม่มีชุดน่ะมันหลุดค่ะ หนูก็เลยให้แม่ทำให้เพราะว่าแม่ก็ตัดเสื้อผ้าได้อยู่แล้วด้วย ตอนนี้มีประเภทเดียวค่ะ เป็นชุดสำหรับกระต่ายค่ะ ตอนนี้มี 5 แบบค่ะ มีเป็นชุดแรกหนูตั้งชื่อว่าชุดนางฟ้าค่ะ เป็นชุดสีชมพูไม่มีหมวกค่ะ แล้วก็ชุดที่ 2 ที่ตามมาเป็นชุดกะลาสีค่ะ จะมีหมวกด้วยเหมือนชุดกะลาสีค่ะ แล้วก็ชุดถัดไปเป็นชุดลายสก๊อตสีเหลืองค่ะ ชุดนี้จะหนูตั้งชื่อว่าชุดปิกนิกค่ะ มันเป็นชุดแบบลายสก๊อตสีเหลืองเหมือนตามที่น้องใส่อยู่เลย ก็ชุดนี้จะมีหมวกด้วยค่ะ แล้วก็ชุดที่ทำต่อมาเป็นชุดทหารค่ะ เพราะว่าจะน้องผู้ชายจะได้ใส่ได้ด้วย ก็เป็นชุดทหารเหมือนชุดทหารเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็มีหมวกเหมือนกันค่ะ แล้วก็ชุดต่อมาเป็นชุดลายสก๊อตสีฟ้าค่ะ อันนี้จะเป็นเหมือนออกแนวผู้หญิงหน่อย จะมีน้องก้อนเมฆอยู่ข้างหลังด้วย แต่ว่าชุดนี้ไม่มีหมวกค่ะ จุดเด่นของสินค้าที่ร้านก็คือมันไม่เหมือนตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ คือแบบของทางร้านหนูเนี่ยจะเป็น handmade ค่ะ ก็คือแต่ละชุดจะมีความคล้ายกัน แต่ว่าไม่เหมือนกันสักชุดเลยค่ะ วัสดุที่ใช้เป็นผ้าฝ้ายค่ะ เพราะว่าผ้าฝ้ายมันดีต่อผิวน้อง คือน้องจะไม่ระคายเคืองผิวค่ะ แล้วก็ใส่สบายมันจะแบบไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ซักง่ายนำกลับมาใช้ได้ค่ะ สีไม่ตกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook นะคะ Pattraporn Ammararattana ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ